สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อคูณ รุ่นเอกลักษณ์เจ้าคุณคูณ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2537 ค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะ รุ่นนี้เขาจะไปออกที่วัดใหม่พิเรนนะคะ ปลุกเสกที่วัดใหม่พิเรน ที่กรุงเทพนะคะ แต่โดยข้อมูลนะคะ เดี๋ยวถ้าอิ่มหาได้เพิ่มเติมอิ่มจะมาแจ้งไว้ที่ใต้คลิปอีกรอบนะคะ ในเรื่องของประวัติการสร้าง เพราะว่าปกติเนี่ยนะคะ การปลุกเสกนะคะ ถ้าหากว่าไปปลุกเสกที่วัดอื่น ก็อาจจะมีหลวงพ่อคูณนะคะ ท่านไปปลุกเสกณวัดนั้นๆเองนะคะ หรืออาจจะมีทางวัดเขาขอนะคะ ขอชื่อหลวงพ่อคูณนะคะ ขอการจัดสร้างแล้วก็ไปสร้างนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะต้องการสร้างพระเพื่อจะนำปัจจัยไปทำสร้างโบสถ์สร้างวิหารหรือทำบุญต่างๆ อะไรกิจการต่างๆภายในวัดนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ดังนั้นให้เข้าใจว่า เวลานะคะที่พระนะคะเกจิอาจารย์นะคะ ออกพระเครื่องมาแต่ไปออกที่วัดอื่นนะคะ ก็จะมีกรณีก็คือ ไปปลุกเสกณวัดอื่นนะคะ หรืออาจจะ วัดนั้นๆมาขออนุญาตนะคะ ใช้นะคะชื่อท่านหรือใช้ รูปคล้ายกับว่าขออนุญาตท่านสร้างพระของท่านนั่นเองนะคะ มันจะเป็นสองกรณีนี้นะคะ แต่สำหรับองค์นี้ถ้าอิ่มหาข้อมูลได้นะคะ เดี๋ยวอิ่มจะมาลงให้เพิ่มเติม แต่ว่าถ้าคนอื่นๆเขาก็ไม่ได้ลงข้อมูลประวัติการสร้างอะไรมากมาย อิ่มก็จะไม่ได้ลงให้อ่านกันนะคะ สำหรับพระองค์นี้นะคะ สภาพโดยรวมสวยสมบูรณ์นะคะ เนื้อองค์พระจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าองค์พระนะคะ มีความสูงน้อยกว่าเหรียญ10 บาทไปนิดหน่อยนะคะ องค์นี้เขาจะมีกล่องเดิมมาให้ด้วยนะคะ คือสภาพกล่องนะคะ อิ่มต้องแจ้งว่าบางทีนะคะ พระถ้ามีสภาพกล่องเดิมเป็นลักษณะกล่องที่เก่านะคะ แล้วก็มี รอยนะคะ รอยอาจจะเป็นรอยแตกหรืออาจจะเป็นรอยขีดข่วน ก็ให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วนะคะ อาจจะมีมาก่อนหน้าที่อิ่มจะได้พระนะคะ หรืออีกกรณีก็คือ อิ่มนะคะ ช่วงก่อนที่อิ่มขนพระนะคะ ไปเปิดแผงนะคะ ขายพระที่ตลาดพระทิพเนตรนะคะ ช่วงก่อนเนี่ยอิ่มขนไปขนมานะคะ ถึงแม้เราจะแพ็คแน่นหนาและแพ็คดี แล้วก็พยายามกันไม่ให้กล่องนะคะ ขูดขีดได้นะคะ แต่ เวลา ขนย้ายนะคะ ขนไปขนมานะคะ กล่องนะคะ ก็จะมีการเสียดสี มีการ กระทบกระทั่งกับกล่องพระอื่นๆเกิดขึ้นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ใต้คลิปจะมีคำว่าคำอธิบายเพิ่มเติมให้คลิกดูตรงนั้น แจ้งราคา ID Line แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ แล้วก็จะมี Facebook นะคะ แล้วก็มี Messenger นะคะ ถ้าใครแอด Facebook ไม่ได้นะคะ ก็แนะนำทักมาใน Messenger ก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว Facebook ถ้าเป็นพระเครื่องเนี่ย เพื่อนมันเต็มนะคะ มันจะเต็มที่ 5,000 นะคะ แล้วอิ่มก็พยายามทยอยลบทยอยบล็อกที่ ไม่ใช่ลูกค้า ค่อยๆทยอยเอาออกไปอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้รับแอดหรือว่ายัง เพื่อนเต็มแล้วแอดมาไม่ได้ก็รบกวนนะคะ สามารถ ทักได้ใน Messenger นะคะ หรือสะดวกที่สุดก็จะเป็นแอปพลิเคชัน LINE นะคะ หรือโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ โทรศัพท์มาแล้วอิ่มก็สามารถโทรกลับได้นะคะ อิ่มแจ้งไว้ในหลาย ๆ คลิปแล้วนะคะว่าราคาพระอิ่มนำมาลดราคาพิเศษนะคะ มีทั้งขายขาดทุน ขายเท่าทุน แล้วก็ลดให้พิเศษนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาก็ทักมาได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ